หน้า 161 ค่ะ หัวข้อทฤษฎีค่ะ ทฤษฎีพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2525 นะคะ ได้ให้ความหมายคำว่าทฤษฎีไว้ว่า ทฤษฎีคือข้อความที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง และใช้ในการอ้างอิงเพื่อพิสูจน์ข้อความอื่นได้ ตัวอย่างของทฤษฎีนะคะ เช่น ศาสตราจารย์ไอวินฟิชเชอร์ได้กำหนดทฤษฎีเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินของแต่ละประเทศ อัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินจะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง ซึ่งคาดไว้บวกกับอัตราเงินเฟ้อที่คาดไว้ และอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงในแต่ละตลาดจะเป็นแนวโน้มที่เท่ากัน ฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินจะผันแปรไปตามอัตราเงินเฟ้อที่คาดไว้ในแต่ละประเทศค่ะ ทฤษฎีนี้มีชื่อว่าทฤษฎี Fisher Effect ค่ะ ทฤษฎีจะถูกนำไปใช้มากในการอ้างอิงเหตุผลในเนื้อหาของการทบทวนวรรณกรรมในบทที่ 2 ของงานวิจัย ในบทที่ 2 ของนักวิจัย หรือว่าของนักศึกษาในการทำวิจัยกับการทำวิทยานิพนธ์เนาะในการสนับสนุนการตั้งสมมติฐานการวิจัย แล้วก็ใช้สนับสนุนแล้วก็โต้แย้งในการอภิปรายผลของการวิจัยด้วยนะคะ เรามาดูที่ทฤษฎี 2.2.1 คือแนวการเขียนทฤษฎีกัน เรามาดูหัวข้อหลักของแนวการเขียนทฤษฎี ว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะทำวิจัยเพื่อเขียนทฤษฎีเนี่ยเราทำแบบไหนนะคะ แนวการเขียนทฤษฎีนั้นเขาบอกไว้นะคะว่าการเลือกเอาทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีใดมาใช้ก็ต้องมีความสัมพันธ์กับหัวข้อหรือชื่อเรื่องของการวิจัย เช่น ชื่อเรื่องการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินกับอัตราเงินเฟ้อในประเทศไทยในช่วงปี 2560 ถึง 2565 นะคะ จากชื่อเรื่องนี้นะคะ ผู้วิจัยสามารถที่จะนำเอาความรู้ทฤษฎีของ Fisher Effect นะคะ มาใช้ได้ในหลายกรณีด้วยกัน เรามาดูกรณีที่สามารถใช้ได้ ในที่นี้เนี่ยนะคะครูยกตัวอย่างให้ 3 กรณีเนาะ กรณีที่ 1 ค่ะ เราใช้ในการให้ความรู้แก่ผู้อ่านทางด้านเนื้อหาทำให้งานวิจัยมีความชัดเจน เพราะมีทฤษฎีรองรับและอธิบายได้ กรณีที่ 2 ค่ะ ใช้ในการสนับสนุนการกำหนดสมมติฐาน สามารถศึกษารายละเอียดทฤษฎีของ Fisher Effect ข้างต้นได้ แล้วก็ใช้สนับสนุนทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่าง 2 ตัวแปรนะคะ ดังนั้นผู้วิจัยสามารถที่จะกำหนดสมมติฐานการวิจัยได้ว่า อัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับอัตราเงินเฟ้อในประเทศไทยในช่วงปี 2560 ถึง 2565 ส่วนกรณีที่ 3 นะคะ ใช้ในการสนับสนุนหรือว่าโต้แย้งการอภิปรายผลการวิจัยอยู่ที่บทที่ 5 นะ ถ้าผลการทดสอบสมมติฐานในกรณีที่ 2 พบว่าอัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับอัตราเงินเฟ้อในประเทศไทยในช่วงปี 2560 ถึง 2565 ผู้วิจัยสามารถที่จะอภิปรายสนับสนุนได้ว่าผลการศึกษามีความสอดคล้องกับทฤษฎีของ Fisher Effect ค่ะ แนวการเขียนทฤษฎีในประเด็นที่2นี่นะคะสำหรับการวิจัยบางเรื่องที่ใช้ทฤษฎีของหลายนักทฤษฎีควรนำเสนอควรเรียงลำดับเวลาของการเกิดขึ้นของทฤษฎีค่ะ เช่นทฤษฎีการจูงใจทฤษฎีเกี่ยวกับผู้นำซึ่งจะมีหลายทฤษฎีด้วยกันเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นเอาปีพศมา ถ้าเป็นของต่างประเทศก็อย่างเช่นถ้า 1967 อาจจะมาหลังนะ 1967 ก่อน 2000 นะคะ 2010 2020 อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ เราเรียง ถ้าเป็นพศของไทยก็จะน้อยก่อนเนาะ 2559 2560 2562 2565 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ